ผลการออกเลขกางวันหวยพัฒนาประจำงวดที่71ออกข้างวันที่5เดือนตุลาปี2 0 1 0รางวันเลข5ตัเลขที่ออกได้เกมหมายเลข43974 43974รางวันเลข4ตัได้เกมหมายเลข3974 3974รางวัลเลข3ตัวได้เกมหมายเลขเก้าเจีก้าเจ็ดรางวัลเลข2ตัวได้เกมหมายเลขเจ็ดี่เจ็ดเลข1ตัวท้ายได้เกมหมายเลข4เลข1ตัวท้ายได้เกมหมายเลข4ผลการออกเลขหนงวันหวยพัฒนาเลขห้ตัวก็เลยมาครบตามจำนวนปิ่นทีพ้อยลำดับต่อไปมันจะทำการออกเลขหนงวันหวยตำราฝัน3ามทับสี ฝ่ายพนักงานออกลิกรางวัลได้ขึ้นมาประจำอยุ่ก่อนออกลิกรางวัลในโอกาสต่อไปของเฮียนเซิรนคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติได้เกียรติขึ้นกดปุ่มออกฤทธิ์รางวัลเป็นขั้งที่หนึ่งของเฮียนเซินเรนเลขสามนำซัดแมนผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอ๋สามนำซัดตัวน,นุ่มเสี่ยงเยลขรางวัลต้องถือสามนำซัดเสื้อพันกีไม่ได้ขับเงินรางวัลหกล้านกี ในเวลานี้งแ่บ้านน้ำสัตว์ก็เมนได้หมุนกิ่งสลับคลอกันไปมาแล้วก็ได้ตูกลุมสูงนะครับท้แน่นอกเป็นทีพ่อยได้แก่หมายเลข4ีย 40, นย์้ำสัตว์เลขนกอินทรีหมายเลข40นย์น้ำสัตว์เลขนกอินทรี ในอการต่อไปขอเห็นเซอร์นคณะกรรมาการผู้ตั้งหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมในท่องเที่ยวในเกียรติขึ้นกุดปูนหมกเรียกวันเป็นครั้งที่สองขอ,งของเห็นเซอร์เีกสองนำสัตว์เมนผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนำสัตว์ตนผูน้เสียงเลขรางวันต้องถือสองนำสัตว์ซื้อหนึ่งพันกีบจินหับเงินงวันหนึ่งแสนหกสิบพันกีบขอขอบใจนาทางาคณะกรรมาการในเวลานี้ในบานนำสัต,ตว์ก็ไม่ได้สืบตัวมุกิ่งสลักเวยกันไปมา เลขหน,น่ยบาทนำสัตว์ได้ตกลสงสซนบันทบชานนอเป็นครั้งที่สองได้แก่หมายเลข2 4งสีนำสัตว์เลขกบหมายเลข2 4งสี่นำสัตว์เลขกบนักก,ก,นการต่อไปขอเียนเซอร์นคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวาการสำนักงานนายกรัฐมนตรีในเกียรติขึ้นกดปุ่มบอกเรืวันเป็นครั้งที่3ามขอเียนเซอร์ เลขหนึ่งนำสัตว์แม่ผู้เสียงโู้เลือกซื้อเอาหนึ่งนำสัตว์ตัวหนึ่งหูเสียงเลขรางวัลต้องถือหนึ่งนำสัตว์ซึ่งมันกีบที่หน้ากันหนึ่งวันแปดพันกีบขอขอแก่ทั้งทั้งขนาดปรมการในเวลานี้ในบ้านนำสัตว์ก็ไม่ได้ซื้อตัวเหมากิ้งสลับเคลื่อนไปมาเลขหน่วยบ้านนำสัตว์ครั้งที่สามก็ได้ตกลงสู่ระดับแตนนอเป็นกีบห้อยขอพนักงานออกเรีงวันได้แสดงนำสัตว์ครั้งที่สามได้แก็หมายเลข 0-3นามาสัตว์เลขหานหมายเลข03นามสัตว์เลขหานเลขนามสัตว์เขเดากมาขบสามนามสัตว์ตตเป็นทีพหอยผลการออกิกษวันหวยตำราฝัน3ทับมีสามนามสัตว์ได้แก่หมายเลข4ี่ 40. นามสัตว์เลขหนุกอินรีหมายเลข40นามสัตว์เลขหนุกอินรีหมายเลขสองสนามสัตว์เลขกบ หมายเลขสองสี 24, 03, 03, ่นำสัตว์เลขกบหมายเลขศูนย์สามนำสัตว์เลขห่านหมายเลขศูนย์สามนำสัตว์เลขห่านทำส้มที่เคารพนั่นก็คือผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่71ของวันจันทร์ที่5ตุลาสอง0ันซาวอารมณ์ทดคืนครันได้รับทราบกันตื่นอีกครั้งหนึ่งกับเลขเสียง5าโตหมายเลขที่ออกได้แก่437 4 3 9 7 4 43974และเลขเซียงซีโตัวหมายเลขที่ออกได้แก่3 9 7 4 3974สาำหรับเลขเซียงสามตัวหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข9 7 4 9 7 4และเลขเซียงสองตัวเนาะหมายเลขที่ออกได้แก่74 7 4สสำหรับเลขหนึ่งตัวไทยหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข4 หมายเลข4จากนั้นสืบตอ้อในการออกเลขตำราฝันเลขน้ำสัตว์3ทับ40น้ำสัตว์ทำอิดหมายเลขที่ออกได้แก่40นย์ำสัตว์นกอินทรี40นย์น้ำสัตว์นกอินทรี 4. และน้ำสัตว์ที่2หมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข2 4 นำสัว์กบ24นำสัว์กบสุดท้ายกับนำสั์ที่3หมายเลขที่ยออกเดกแก่ศูนย์สามนำซัดฮานศูนย์สามนับานนี่คือผลการออกเรียงรนันประจําวดทีเ71อในมินแสดงความยินดีนเนัน้อทานเลยที่เสียงโซกับลำสกิดพัฒนาและถึงเลรางวัลมื่นเร้าทุกท่านสามารถหับเงินรางวัลได้ตามแต่ละสาขาที่ทุกท่านนั่นครับซื้อในโมงรลฐการสำหรับการถ่าทอดสดดํเนินมาีสิ้นสุดลงเพงทันี้ขอบใจทุกท่านเทเกตที่ตามขับชมได้ดีเสมอมามอนีขับ สมไปก่อนพบกันใหม่ในงวดต่อไปสบายดี